สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนจอกับ body นะคะ อันนี้เป็นจอตัวเก่ากับ body ตัวเก่าของลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวใหม่ที่เปลี่ยนไป เดี๋ยวเราจะมาเช็คเครื่องกัน ตัวนี้หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างมากที่สุด เดี๋ยวเราจะมาเช็คสัมผัสกัน สัมผัสไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ ตัวนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ ตูดชาร์จชาร์จเข้า หนึ่งจุดสี่เก้า นะคะ สัญญาณซิม สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นนะคะ ปุ่มล็อกกดได้ ปุ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้นะคะ ปุ่มสั่นทำงาน สแกนนิ้วใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเช็คสแกนหน้ากัน สแกนหน้าใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกล้องหน้ากล้องหลังกัน ตัวนี้เป็นกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เดี๋ยวเรามาฟังกัน
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค
กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ แฟลชใช้งานได้ เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค
เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค
บันทึกเสียงได้ยินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คเซ็นเซอร์ลำโพงบนแล้วก็ลำโพงล่างนะคะ
ยกเลิกข้อความดอกจันหนึ่งสามเจ็ดบริการนี้ไม่คิดค่าบริการค่ะ For English, please press nine.
ลำโพงบนได้ยิน เซ็นเซอร์ทำงาน
ประชาสัมพันธ์กดสอง ยกเลิกข้อความที่ถูกคิดค่าบริการ กดสาม หรือคุณต้องการยกเลิกทั้งสองบริการ
ลำโพงล่างใช้งานได้ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ